โอโอ ม โอ ม โอม โอ ม โอม โอม มหาบารมีมหาเทวี อมอมบูชามหาเทวา อารตีลูกขอถวาย สิบนิ้วประนมยอกร วอนบูชาศิวราชาพระเนตรราชาพระแม่อุมามหาเทวี เสด็จลงมาเปิดพิธีรับอารตีบูชา อมอมบูชาพระพรหมบิดา นารายณ์บิดา มหาสวรรค์จาเสด็จลงมาพระรักษมีมาสารวตีมารับการอารตี ลูกวิงบอนบูชามหาสวรรค์จาพระแม่มารดาพระแม่ทุรคามหากาลี โอมราณีสิรานีโอมราณีลงมา โอม ราณี สิบนิ้ววิงวอนขอพรมารดาพระแม่มาตาพระแม่มารดามหาเทวี ทุรคาการีมหามนตราพระแม่สวรรค์จามาเปิดพิธี ทุรคากาลีแม่ทุรคากาลี ทุรคากาลี สิบนิ้ววิงวอนขอพรบูชามามะมามะมหาราณีเทวีสวรรจาอัฏฐนารีสวนศิวกาลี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 ศิวกาเลสถิตลงมา เปิดพิธีบูชาอารติบูชา ศิวกาเล ข้าจะเชิญองค์ เสด็จลงสู่พิธี ดีมนต์มหามนราณี กาดิโอ ทุลคา ดุลกอ อัมพิกา มหากาลี บัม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  เปิด ทุรคาการีดุรกาการีอัมพิกาการี มหาราณีเทวีพระมารดาเสด็จประทานพรด้วยเถิดเจ้าค่ะโอม บัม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 กาลีเปิด บัมบัมบัมนี่โอโออุมมาตะกีพอมบัมบัมนี่โอโออุมมาตะกี กาลี ตุลกากาลีบัม ตุลกา อินทรีบัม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  กีประมัดสุประมัด กินดรีบัมบุกระบกสประวะ เดียวปัง ถวายมหากาลีเปิด ในปางอิทธิฤทธิ์เชิญเสด็จแม่ทุรคาดุรกากาลี มาให้เต็มองค์ ทรงให้เต็มยอดในนามแห่งพระแม่เจ้าดุรกา กรีมกรีมมหามาริยมะ กรีมกรีมมหา ภัตระ กาลี กรีมกรีม มหา ปรัต อังกิระ กาลี บัม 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 เหยียบบาท ตวัดมาน สองตีศูนย์ ทัดดอกชบาแดง เชีย บัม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  ในนามแห่งมหามงคลจักรวาล มันดารา เขาลี พรหมจารินี ตีมุขี เจอ คายติ กายติ เสด็จ ลงมาเทียบประทับ ในนามเสด็จแม่ มหาภัตรการิโย กาลิกา บัม ทุลคา บัม ดุลกา แม้แต่ดวงจันทรายังเสด็จเป็นรัศมี ในนามแห่งพระแม่ย่ามหากาลี เปิด ทุลคา ดุลกา มหากาลี กินตรีบัมบันตรีกา มหาปัตระ กิมบันสปรมัต มหาราณีนมเตภูกติมะ แม่ข้า มหาการี อากาตไรกาลี สาวิตรีกาลี บัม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  บด พลังแห่งสตรี พลังแห่งเทวี พระแม่เจ้ามหาสตรีเทวีราณีเจ้า มหาปรวตีการี มหาอุมาการี มหาทุรคาการี ดุลกาการี การิกาการี โอมสันติโอมสันติโอมสันติโอมโอมสันติโอมสันติโอมสันติโอม โอมสันติโอมสันติโอมสันติโอม รัว เสด็จ